ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับใน The Umbrella Academy ซีซั่นที่ สอง ตอนที่ แปด หลังจากที่แวนยาถูกจับตัวมาตอนนี้ เอฟ บี ไอ ได้ทำการสอบสวนเธอและคิดว่าเธอนั้นเป็นทหารรัสเซียที่ถูกส่งตัวมาทำภารกิจในเมืองเท็กซัสเจ้าหน้าที่พยายามถามถึงที่มาของแวนยาก่อนที่แวนยาจะบอกว่าเธอนั้นความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้นอกจากชื่อตัวเองถึงจะบอกยังไงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อว่าเธอนั้นไม่ใช่คนรัสเซียแวนยาจึงใช้พลังของเธอโจมตีเจ้าหน้าที่วิลเลียมตอนนี้ร่างกายของวิลเลียมกำลังถูกสูบชีวิตไปก่อนที่ผู้ช่วยของเขาจะป้ายยาสลบให้กับเธอจนทำให้เธอแน่นิ่งไป หลังจากพลาดจากการเดินทางข้ามเวลาตอนนี้หมายเลขห้าโมโหอย่างมากที่พี่น้องของเขาไม่สามารถทำสิ่งง่ายๆอย่างนี้ได้ก่อนที่จะขอแยกตัวออกไปลูเทอร์บอกให้เขาไปดูอลิสันส่วนตัวเขาจะเข้าไปดูหมายเลขห้าตอนนี้ไฟไม่มีทางเลือกเขาจะต้องทำวิธีที่เขาไม่อยากจะทำทางด้านของอลิสันกับเดมอนตอนนี้ที่บ้านของพวกเขามีศพของคนผิวขาวอยู่ก่อนที่เขาจะเข้ามาพบกับพวกเขาเขาได้เข้าไปในบ้านของเธอก่อนที่จะพบว่าตอนนี้ฝาแฝดนั้นได้ตายไปแล้ว ทางด้านของชายสวีเดนหลังจากที่ทำการฆ่าพี่ชายของตัวเองมันทำให้เขารู้สึกผิดอย่างมากจนจะทำการตัดมือข้างที่ฆ่าพี่ชายทิ้งไป ก่อนที่จะได้รับจดหมายจากคอมมิชชั่นเมื่อเขาสังเกตดูดีๆจดหมายที่เขาได้รับมันมาจากผู้จัดการและทั้งหมดนั้นมันเป็นแผนการของเธอ ทางด้านของคอมมิชชั่นหลังจากที่ไลล่าได้พาตัวดิโก้กลับมาพร้อมกับเธอเพื่อที่จะให้ดิโก้เข้ามาทำงานในคอมมิชชั่นไลล่ารับรองว่าเธอจะเป็นคนดูแลดิโก้เอง ทางด้านของเกรซเธอได้เข้ามาสืบหาความจริงในห้องทำงานของเรจินอลก่อนที่จะพบเข้ากับเอกสารบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการฆ่าประธานาธิบดีเรจินอลจึงเข้ามาอธิบายการทำงานของเขาแต่สิ่งนั้นก็ทำให้เกรซไม่ไว้ใจชายแก่อีกต่อไป หมายเลขห้ากำลังเตรียมการสำหรับแผนการที่เขาจะต้องเผชิญทางเลือกสุดท้ายที่เขาไม่อยากจะทำไฟบอกว่าในสมัยที่เขาทำงานร่วมกับคอมมิชชั่นเขาถูกส่งตัวมาในปี หนึ่งเก้าหกสาม เพื่อมาตรวจดูว่าเคนเนดีนั้นถูกฆ่าไปจริงๆและนี่ก็คือแผนการของเด็กชายเขาจะเข้าไปพบกับตัวเองที่เดินทางมาที่นี่แต่ตามกฎของปริภูมิเวลาถ้าหากเข้าไปใกล้ตัวเองในเส้นเวลาเดียวกันมันอาจจะทำให้เกิดอาการวิกลจริตขั้นแรกนั้นเขาจะไม่รับรู้อะไรขั้นที่สองจะเกิดผื่นคันขั้นที่สามกระหายน้ำและปวดฉี่ขั้นที่สี่แก๊สอัดแน่นเต็มกระเพาะขั้นที่ห้าหวาดระแวงขั้นที่หกเหงื่อแตกท่วมทั้งตัวและขั้นที่เจ็ดมีความรู้สึกอยากจะฆ่าคน ไฟจึงขอให้ลูเทอร์เข้าไปช่วยเขาในการเจรจากับตัวเองที่เดินทางมาที่นี่ ทางด้านของแวนย่าตอนนี้เธอถูกจับตัวมามัดเอาไว้พร้อมกับเครื่องช็อตไฟฟ้าก่อนที่วิลเลียมจะทำการช็อตไฟฟ้าหญิงสาวหลังจากนั้นพวก เอฟ บี ไอ ได้ทำการหยอดยาที่ตาของแวนย่าและมันก็ทำให้เธอเห็นภาพหลอนการสอบสวนได้เริ่มต้นขึ้นแวนย่าได้เห็นภาพเธอในบ้านของเรจินอลที่เต็มไปด้วยพี่น้องฮากรีฟ ทางด้านของหมายเลขห้ากับลูเทอร์พวกเขาได้เดินทางเข้าไปที่บาร์ก่อนที่จะพบเข้ากับชายแก่ที่นั่งอยู่คนเดียวไฟอธิบายว่าหลังจากนี้ชายแก่จะเดินทางข้ามเวลาไปในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะกลายร่างเป็นเด็กชายแต่ว่าถ้าเขาไม่ทำสิ่งนั้นไฟในร่างเด็กก็จะหายไปหลังจากนั้นลูเทอร์ได้เดินเข้าไปทักทายพร้อมกับแนะนำตัวว่าเขาคือลูเทอร์หมายเลขหนึ่ง ก่อนที่เขาจะได้แนะนำให้ชายแก่ได้เจอเข้ากับเด็กชายทางด้านของไลล่าเธอได้ทำการส่งตัวดีโก้เข้าไปอบรมกับคอมมิชชั่นก่อนที่การปฐมนิเทศจะเริ่มต้นขึ้นคอมมิชชั่นได้ทำการเปิดวิดีโอให้กับผู้เข้ามาใหม่ผู้ที่จะทำงานดูแลเส้นเวลาในห้องควบคุมเพื่อให้เส้นเวลาถูกต้อง ทางด้านของหมายเลขห้ากับลูเทอร์พวกเขาทั้งสามคนได้นั่งคุยกันเด็กชายได้อธิบายให้กับชายแก่ได้ฟังว่าหลังจากนี้หนึ่งชั่วโมงจะเกิดการลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีเกิดขึ้นชายแก่จะลาออกจากคอมมิชชั่นและจะเดินทางกลับไปที่ปี สองพันสิบเก้า เพื่อกลับไปหาพี่น้องแต่ว่าการเดินทางในครั้งนั้นมันคำนวณผิดพลาดทำให้ชายแก่ต้องกลายร่างเป็นเด็กตลอดไปชายแก่จึงถามว่าแล้วเขาจะต้องทำยังไงไม่ข้ามเวลางั้นหรือ เด็กชายบอกว่านายจะต้องข้ามเวลาแต่ว่าจะต้องข้ามโดยวิธีที่ถูกต้องเพื่อที่จะไม่ต้องกลับไปเป็นร่างเด็กโดยในตอนนี้เด็กชายรู้แล้วว่าวิธีการเดินทางข้ามเวลานั้นมันทำได้ยังไงเขาได้ขอแลกเปลี่ยนวิธีการกับกระเป๋าเดินทางหลังจากที่ชายแก่ไม่ใช้แล้วเรื่องนี้ทำให้ชายแก่ต้องเก็บเอาไปคิดก่อนก่อนที่เขาจะขอตัวไปฉี่เหมือนว่าอาการวิกลจริตปฏิทัศน์มันกำลังจะเริ่มขั้นที่สามแล้ว ทางด้านของดิเอโก้เขาได้เข้าไปในห้องควบคุมก่อนที่จะพบเข้ากับเฮิร์บชายนักวิเคราะห์ดิเอโก้จึงขอให้เฮิร์บช่วยเปิดดูเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่เคนเนดีถูกฆ่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะเป็นไปตามเส้นเวลาหรือไม่ เฮิร์บได้ทำการเปิดภาพก่อนที่จะพบเข้ากับขบวนของประธานาธิบดีเหตุการณ์ดำเนินไปอย่างปกติก่อนที่ตึกของ เอฟ บี ไอ จะระเบิดออกทำให้ประธานาธิบดีรอดชีวิตไปได้และสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นพวกเขาจึงย้ายไปดูกล้องที่มันอยู่ใกล้กับตึก เอฟ บี ไอ ก่อนที่จะพบเข้ากับแวนด้าที่เป็นคนทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้สหรัฐคิดว่ามันเป็นฝีมือของรัสเซียก่อนที่จะมีการตอบโต้กันจนทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกไม่ว่าจะย้ายไปอยู่เส้นเวลาไหนแวนด้าก็เป็นต้นเหตุของวันสิ้นโลกอยู่ดีตอนนี้ดีโก้จะต้องเดินทางกลับไปที่ดัลลัสเฮิร์ฟจึงพาดีโก้เข้าไปเอากระเป๋าเดินทาง ทางด้านของลูเทอร์เขาได้เข้ามาคุยกับชายแก่ ก่อนที่ชายแก่จะบอกว่าเขาได้คิดวิธีที่จะสามารถหยุดเหตุการณ์วันสิ้นโลกได้แล้ว เขาบอกว่าจะต้องเดินทางไปทำดีกับแวนย่าเพื่อไม่ให้เธอใช้พลังก่อนที่จะทำการฆ่าเด็กชายที่เป็นร่างปลอม เหมือนว่าตอนนี้อาการวิกลจริตจะเริ่มเกิดขึ้นกับทั้งสอง พวกเขาจะต้องเริ่มออกเดินทางไปตรวจดูเหตุการณ์ที่ขบวนของเคนเนดี ทางด้านของอลิสันกับเลมอน ตอนนี้พวกเขาได้ทำการเก็บศพเพื่อที่จะเอามันไปอำพราง ก่อนที่ดีโก้กับเฮิร์บจะวาร์ปมาหาพวกเขาทำให้เลมอนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ดีโก้บอกว่าตอนนี้เขารู้สาเหตุของวันสิ้นโลกแล้ว จริงๆแล้วมันเป็นฝีมือของแวนย่า พวกเขาจะต้องเดินทางไปหยุดน้องสาวคนเล็กไม่ให้เกิดการระเบิดเกิดขึ้น ทางด้านภาพหลอนของแวนย่า ตอนนี้เธอถูกบังคับให้กินสมอง เพื่อที่จะฟื้นความทรงจำให้กับเธอ ในขณะเดียวกันสามพี่น้องได้เดินทางไปยังตึกของ เอฟ บี ไอ แล้ว แวนย่าในภาพหลอนที่ได้กินสมอง ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ในอดีตของเธอจะกลับมา ในขณะเดียวกันฮารันก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของแวนย่าไปด้วย หลังจากที่เขาได้รับพลังมาจากเธอ พลังของแวนย่าได้ถูกปล่อยออกมา และมันก็พร้อมที่จะระเบิดทุกเมื่อ ตอนนี้พี่น้องฮากรีฟได้พยายามเข้าไปหยุดแวนย่า แต่ดูเหมือนว่าทุกคนที่อยู่รอบๆนั้นจะไม่รอดสักคน เรื่องราวในตอนที่ แปด ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ